สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่เนาะ มาพบกับช่องสาวหวึ่งเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมนะคะ พี่ๆจ๋างวดประจำวันที่ 18 นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู ผลกันนะคะพี่ๆจ๋าสำหรับแนวทางของวันที่ 17 นะคะ ซึ่งแอดให้เด่นที่ 3 กับ 7 เนาะพี่ๆจ๋าเด่นที่ 3 กับ 7 วันนี้หลุดจริงๆเลยนะคะ ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ FC ด้วยนะคะ สำหรับตารางวันนี้ก็จะมาแค่ในรอบปกตินะคะ 9559 ตารางตัวเด่น นะคะ นอกนั้นหลุดเนาะพี่ๆจ๋าต้องกราบขอโทษจริงๆวันนี้หลุดจริงๆนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปตามกันต่อของวันที่ 18 นะคะ 18 เข้ามารับชมแล้วแอดฝากด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเอาไว้เด้อพี่ๆจ๋าสำหรับท่านที่มารับชมใหม่เนาะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะหากวันไหนหาแอดหน้าช่องไม่เจอตามได้ในนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า เข้ากลุ่มฟรีนะคะสามารถเพิ่มเพื่อนด้วย ID Line นะคะ ID Line แล้วก็ส่งสติกเกอร์มาเนาะเดี๋ยวแอดดึงเข้ากลุ่มอีกทีหนึ่งนะคะ สำหรับท่านที่ติดตามใบเขียวก็ติดตามทางช่องทางนี้นะคะ วันไหนแอดงานเยอะงานยุ่งไม่ได้ลงหน้าช่องให้ก็จะได้หากันเจอเนาะในกลุ่มได้เลยนะคะในกลุ่มมีหลากหลายแนวทางไม่ว่าจะเป็นสายหุ้นเนาะแนวทางเลขทูปนะคะในกลุ่มมีแนวทางของแอดสาวหวึ่งคนเดียวนะคะของแอดคนเดียวล้วนๆเลยเด้อพี่ๆจ๋า มาเป็นสมาชิกนะคะ เข้าฟรีนะคะพี่ๆจ๋าเดี๋ยวเต็มก่อนเดี๋ยวแอด ปิดนะคะมาทีนี้เดี๋ยวเรามาดู ตารางตัวเด่นกัน สำหรับตารางตัวเด่นของแอดในวันนี้นะคะให้เด่นไปที่ 1 8 9 นะคะ 9 หรือ 6เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ มี 1 มี 8 มี 9 นะคะ 2 3 แล้วก็ 7 ส่วนเด่นสุดในตารางเนาะแอดให้เด่นไปที่2แล้วก็3นะคะพี่ๆจ๋าเด่นไปที่2แล้วก็3ระวัง2กับ3จะมาประกบคู่กันด้วยเนาะสำหรับตัวที่แอดคำนวณออกมานะคะให้ไปที่21นะคะ25 26 27นะคะส่วนเด่นที่3ให้ไปที่30 32 34 38นะคะใครไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้ก็จับในตารางได้เลยนะพี่ๆจ๋า3ตัวก็เช่นกันนะคะสำหรับชุดกันนะคะชุดกันให้ไปที่97นะคะ19 17แล้วก็10นะคะแนวทางของแอดก็จะประมาณนี้นะพี่ๆจ๋าทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า สายเบิ้ลวันนี้แอดมีตัวไหนมาเพิ่มสายเบิ้ลแอดมี99มาเพิ่มนะคะสำหรับสายเบิ้ลเนาะ ตามต่อตัวที่แอดเน้นนะคะสำหรับเด่นที่2เด่นที่2แอดเน้นไปที่21นะ26 32 38นะคะชุดกันแอดเน้นไปที่79แล้วก็19สำหรับท่านที่ไม่ชอบ9ไม่ชอบ6ก็ กลับหัวเอาเองนะคะพี่ๆจ๋า จดไว้แคปไว้นะคะหากมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันก็อย่าลืม ไปกลับทุกครั้งนะคะพี่ๆจ๋าก็ขอขอบคุณ PPFC ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามแอดทุกช่องทางขอบคุณสำหรับทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เลยนะคะก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ